กราบสวัสดีนะครับผม FC ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้ก็ มาเคลมงัวนะครับผมมาเคลมงัวจากคุณแม่นะครับ ขออนุญาตนะครับนี่เฮาเว้าคำใดคำนั้นครับเคลมคือเคลมครับผม รับประกันนะครับงัวมีปัญหาคือมาฮอดแล้วเพิ่นบ่ค่อยมีแฮงนะครับผมถ่ายเหลวนะครับบ่มีแฮง เฮาก็มารับกลับไปรักษานะครับผม คุณแม่เพิ่นก็ดูแลดีครับเอาหมอมาฉีดยาแล้วมาฉีดหยังแล้วแต่บ่ทันได้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเฮาเอาเสียไปรักษาต่อนะครับผมอีหล่าก็ซื่นดีอยู่นะครับกินยาได้ แค่บ่มีแฮงนะครับผม ถ่ายเหลวหน่อยถ่ายหนักแน่นะครับ คุณแม่เพิ่นก็รักษาฉีดยาฉีดหยังไปทานะครับผมบ่คิดนำจักบาทนะครับ หัก งัว เฮาก็มารับคืนนะครับตามที่บอกไว้ในคลิปครับตัวใดที่เฮาประกันนะครับผมเฮาก็ มารับคืนนะครับผมบ่ได้ยุ่งยากอิหยังนะครับ เพราะแต่ว่า ดูแลงัวให้เฮาดีนะครับสม เฮ็ดดีที่สุดแล้วมันบ่คืนนะครับผมก็เฮาก็รับคืนนะครับผมรับคืนนี่แม่งามๆนะครับผม ใหญ่อ้วน บ่มีแฮงขานอนถ่ายเหลวนะครับ มื้อนี้ก็มาขอโทษแล้วก็ขอบคุณคุณแม่นะครับผมที่ดูแลรักษาไปทานะครับ มื้อนี้ก็พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับสนใจงัวควายไปเลี้ยงนะครับทางฟาร์มเฮาก็มีแบ่งอยู่นะครับรับประกันพร้อมนะครับผมงัวป่วยงัวหยัง อยู่ในระยะเวลา15มื้อนะครับผมเฮารับคืนรับเคลมให้นะครับ ให้มันสมเหตุผลนะครับผมสมเหตุผลบ่แม่นว่าบ่มักงัวแล้วคืนอันนี้บ่แม่นนะครับอันนี้เพิ่นดูแลให้อย่างดีนะครับแต่ว่า อยากมันเป็นไปหลายกว่าเก่านะครับเฮาก็มารับคืนไปรักษาเอง วันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ทาง ห้วยเมฆกาฬสินธุ์นะครับผม วันนี้ ขอกราบขอโทษคุณแม่นะครับผมขอโทษหลายๆนะครับ
เป็นหยังค่ะ
ครับผมกับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปซ้ำนี้นะครับผมสนจิตสนใจก็เข้ามาเบิ่งคลิปในช่องเฮาได้นะครับ ซื้อขาย โปร่งใสครับผม เชื่อถือได้นะครับเชื่อถือได้ มีรับประกันพร้อมนะครับผมมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมกราบสวัสดีครับ